มีชายคนหนึ่งที่ผมนั้นอยากให้คุณได้เจอ มีชายคนหนึ่งที่ตัวผมเองภูมิใจเสนอ เป็นชายผู้มีความฝันยิ่งใหญ่กว่าใครได้เจอ มันคงเสมอ ไม่เคยหวั่นไหว เขากำลังจะมีลูกสาวคนหนึ่งกำเนิดขึ้นมา หวังเพียงรางวัล The Voice รับขวัญตอนเธอลืมตา เขาคืออัศวินที่มีชื่อเล่นแปลว่าราชา ปรบมือเถิดนา ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่า
แนะนำตัวเองหน่อยฮะ
ผมชื่อคิงครับ ชื่อคิงนะครับ พิเชษฐ์นามสกุลบัวขำครับ อายุ สามสิบสี่ ปีครับผม เข้ากับคนง่ายครับ เพราะว่าเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ที่ใจอ่อนล้า
ผมคิงนะครับจาก The Voice ครับ
หัวใจที่มีช่องว่างเหมือนรอให้ใครเติมให้เต็ม
สาเหตุที่ลงประกวด The Voice นะครับ อยากจะมาอยู่ข้างหน้าโดยที่เป็นชื่อของคิงเอง อยากจะทำเพื่อเขาด้วยครับ แล้วก็ผมกำลังจะเป็นพ่อคนจะร้องเพลงให้ลูกฟังด้วยครับ
จากนี้ถึงแม้ต้องพบวันเหน็บ
เพลงของคุณชื่อว่าผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลก
ใช่ครับ
ขอฟังสักนิดได้ไหม
ครับ
นะขอฟังสักหน่อยนะ
เพลงนี้ก็ตั้งตั้งใจจะร้องให้กับลูกสาวผมด้วยครับกำลังจะคลอดเดือนหน้านี้
อ๋ออยากจะร้องให้ลูกสาว
ใช่ครับตั้งใจจะชื่อน้อง Voice ด้วยลูกสาว
น้อง Voice เลย ชื่อลูกสาวว่าน้องวอย
ใช่ครับ
ไม่ต้องการคำอธิบายเธอทำให้เข้าใจในคำว่ารักที่ดีที่สุด
สวัสดีครับผม King The Voice
ต้องมีคำอธิบายเธอมาเติมความหมายด้วยคำคำนี้ความรักงดงามและยิ่งใหญ่ให้เต็มในหัวใจเธอเติมชีวิต
ฟังแล้วมีความสุขตามด้วยจริงๆนะฮะ เห็นพี่คิมใช่ไหมบอกว่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวงานแต่งงานคงจะต้องเป็นเพลงนี้แล้วล่ะ <laughs> เจ้าพ่อการแต่งงาน
ครับผม
ก็เธอคือความรักและเเป็นความหวังของชีวิตฉัน
กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับพี่คิงก็ เป็นหลาย ๆ อย่างมาแล้วเป็นคนที่เคย ร้องพลังเสียงเยอะ ๆ เป็นคนที่เคยร้องเพลงเศร้าด้วยความรู้สึกแต่สุดท้ายแล้ว เขาเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่อยากร้องเพลงให้คุณฟัง
ผมได้ร้องเพลงแล้ว ผมได้เห็นคนโบกไม้โบกมือแล้วก็ feedback จากแฟนคลับที่ส่ง message มาบอกว่า ชอบเสียงพี่คิงจังเลย พี่คิงร้องเพลงเพราะจังเลยหนูมีความสุขจังเลยผมมีความสุขจังเลยผมขอบขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ไม่ต้องการคำอธิบาย
สำหรับเพลงสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะร้องใน The Voice Thailand ครั้งนี้ก็ผมอยากจะร้องให้กับทุกๆคนนะครับอยากจะส่งมอบความสุขให้กับทุกๆคนผมจะร้องจากใจผมครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ
ความรักงดงามและยิ่งใหญ่ ให้เต็มในหัวใจ เธอเติมชีวิต
นะครับ
ชื่อเพลงว่า
ผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกครับ
มอบให้ใครพี่คิง
มอบพิเศษให้กับลูกสาวของผมที่กำลังจะคลอดในเดือนหน้านี้
เดือนหน้าเห็นพี่คิงระบุวันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลือกวันเกิดให้ลูก
วันที่
วันที่ห้ามกราคมครับ
อืมตื่นเต้นไหมพี่ความเป็นพ่อ
ตื่นเต้นมากครับ
จริงว่า เดี๋ยวผมมีอะไร
ไม่ต้องการคำอธิบายเธอทำให้เข้าใจในคำว่ารักที่ดีที่สุด ไม่ต้องมีคำอธิบายเธอมาตามความหมายด้วยคำคำนี้ความรักงดงามและยิ่งใหญ่ ให้เต็มในหัวใจ
สุดยอด
พี่คิงคะถอดแว่นได้ไหมคะ
อ่า
ถอดแว่นแล้วเหมือนคิตตี้ครับ
ทำไมอะทำไมเหมือนคิตตี้อะ
พี่คิงตา
หนูหนูหนูพูดใส่ไหมลูก
พี่คิงตาหวานครับ
พี่คิงตาหวานถอดแว่นแล้วเหมือนคิต
โอ้แต่
ครับ
ตี้
แต่แต่วันนี้พี่คิงตาโบนะครับ